เทคโนโลยีบางอย่างนะครับที่เราเห็นจากในหนังเนี่ยนะครับบางครั้งมันออกมาเป็นของจริงๆแล้วนะ
ค่ะ อย่างเช่น
อย่างเช่นเทคโนโลยีสแกนม่านตาสแกนม่านตา
โอ้โห ใช่ใช่ใช่เคยเห็นที่ต่างประเทศ
อย่าง สนามบินทั้งดูไบทั้งอินเดียตอนนี้สแกนไปหลายร้อยล้านคนแล้วนะ
ค่ะ บ้านเราล่ะสแกนอะไร
ยังไม่มีอย่างเก่งก็แค่สแกนนิ้วมืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ยเทคโนโลยีตัวนี้ไปอยู่ใน iPhone แล้วเหมือนกัน
อยู่ใน iPhone แล้วเราเอาไว้ทำอะไรล่ะ
เออไม่รู้ว่าใช้ยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะต้องไปถามนายบอมอาทิตย์นี่แหละฮะที่จะเอาเทคโนโลยีตัวนี้นะครับเอามาแพร่กระจายนะครับว่าเอ๊ะมันใช้งานยังไงมันแล้วมันจะใช้ได้ดีอย่างที่สนามบินทั่วโลกเขาใช้กันหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวต้องไปหาคำตอบกับนายบอมในช่วงของ
นะครับ
IT Refresh นะคะ แล้วก็เราสองคนและทีมงานลากันไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
การสแกนม่านตาคืออนาคต ผมมาบอกตอนนี้บางคนบอกว่ามาบอกทำไม รู้กันตั้งนานแล้ว เพราะหนังอย่างเรื่อง Minority Report ที่ทอมครูซหนีตำรวจแล้วต้องไปเปลี่ยนดวงตา เพราะสังคมสมัยนั้นใช้การตรวจม่านตาเพื่อการบ่งบอกตัวตน ไม่ได้ใช้สแกนนิ้วมือหรือรูปภาพแล้ว แต่สแกนม่านตาสังเกตได้ในหนังโอ้เห็นดวงตารู้หมดเลยประวัติเราเป็นใครอย่างไร ปัจจุบันนี้ความฝันนั้นในหนังมันก็เริ่มเป็นจริงแล้ว ตอนนี้เนี่ยมีบริษัทที่ชื่อว่า A-Optics เขาผลิตสินค้าตัวหนึ่งที่เอามาขายรัฐบาลขายทหารต่างๆ ง่ายๆเลยเป็น iPhone เครื่องหนึ่งเป็น iPhone แล้วก็ใส่กรอบเป็นเหมือน accessory ใส่กรอบครอบข้างนอกใหญ่เหมือนกันแต่ว่าถือได้ในมือเดียวใช้ iPhone ตัวนี้มีแอปพลิเคชัน กรอบตัวนี้ก็จะมีแฟลชยิงแสงเป็นแสงอินฟราเรดคุณสามารถนำ accessory ตัวนี้ไปถ่ายรูปคน โดยที่ใช้กล้องตัวนี้ถ่ายระยะไม่เกิน สามสิบ เซน สิ่งที่จะได้คือได้หน้าของคนคนนั้น นอกจากนั้นแล้วจะยังสามารถถ่ายรูปตา ซึ่งจะเป็นการถ่ายไอริสหรือรูม่านตาของคุณ ซอฟต์แวร์ที่อยู่ในโทรศัพท์ตัวนี้จะทำการ analyze หรือวิเคราะห์หน้าตาของคนคนนั้น นอกจากการวิเคราะห์หน้าแล้ว ยังวิเคราะห์ดวงตาอีกด้วย ข้างหลังของเครื่องนี้มีให้สแกนลายนิ้วมือด้วย ครบทีเดียวในการที่จะบ่งบอกตัวตนของคุณ เพียงเท่านี้ก็จะสามารถบ่งบอกตัวตนของคุณได้ว่าคุณเป็นใคร ทีนี้มาดูการใช้งาน การใช้งานเนี่ยปกติถ้าเกิดว่าคุณเคยเห็นการสแกนม่านตาเหมือนในหนังแต่ก่อน ซึ่งปัจจุบันก็มีแล้วเขาเรียกว่าการสแกนเรตินา การสแกนเรตินานั้นทำได้ยากกว่าและต้องใช้อุปกรณ์เข้าไปใกล้ดวงตามากทำให้ลำบากต่อการใช้งาน ในการสแกนไอริสหรือรูม่านตาไม่จำเป็นต้องเข้าใกล้ แต่ว่าจำเป็นต้องใช้แสงอินฟราเรด ส่องเข้าไปแสงอินฟราเรดต้องบอกไว้ก่อนว่ามองไม่เห็นนะครับ แสงอินฟราเรดส่องแล้วใช้กล้องเนี่ยถ่ายนะครับ ซอฟต์แวร์ก็จะ detect ตรงนี้ สามารถบ่งบอกได้ว่าใครเป็นใคร การถ่ายง่ายกว่ากันเยอะเพราะถ่ายระยะห่าง สามสิบ เซนติเมตรทำให้การใช้งานสะดวกขึ้นเยอะ ถามว่าใช้อะไรได้บ้าง ตอนนี้ A-Optics เริ่มขายอุปกรณ์นี้ให้กับทหารอเมริกันที่นำไปใช้ในการรบสงครามแล้ว ไม่ว่าจะเป็นในอิรักหรืออัฟกานิสถาน ถามว่าเขาใช้ทำอะไร เขาก็ใช้สแกนประชาชนทั่วไปหรือว่าเป็นศัตรูหรือเปล่า สแกนหมดเลย เพราะว่าการที่จะดูหน้าตาเนี่ยมันยากลำบากกว่า บางคนเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตา มีหนวด มีผมเผ้าต่างๆ นานานอกจากนั้นแล้วเนี่ยคนในพื้นที่ต่างๆ เขาอาจจะไม่ได้ถือบัตร ไอ ดี ที่มีรูปอยู่ ซึ่งทำให้บ่งบอกยาก การทำแบบนี้สะดวกต่อการบ่งบอกตัวตนได้ง่ายกว่านั้น นอกจากนั้นแล้วถ้าใครเคยไปดูไบครับ ดูไบเนี่ยผมก็เพิ่งไปมาเวลาเข้าออกประเทศเขาจะต้องสแกนม่านตาก่อน ดังนั้นดูไบข้อมูลของคนที่ผ่านเข้าผ่านออกไว้หมดเลย ข้อมูลรูม่านตาเนี่ยนะครับ มีหมดเลยเพื่อ match กับชื่อนามสกุลครบหมดเลยคนชาติไหนอย่างไร มากกว่านั้น อินเดียครับทำการสแกนไอริสหรือรูม่านตาไปแล้วกว่า สามร้อยห้าสิบ ล้านคน เพื่อประกอบกับ ไอ ดี card หรือบัตรประจำตัวของเขานั่นเอง เรียกว่านำยุคนำสมัยไปเยอะเลยทีเดียว แล้วก็มีหลายประเทศที่กำลังเริ่มทำกัน ตอนนี้เนี่ยหลังจากการใช้งานในทหารแล้ว A-Optics วางแผนไว้ว่าจะนำมาใช้ในการเขาเรียกว่าการข้ามดินแดนตรวจคนเข้าเมืองต่างๆ ตรงนี้ก็สำคัญใช้งานได้ดีใช้งานได้ง่ายรูปแบบนี้ใช้ลำบากแล้ว คนเดี๋ยวก็อ้วนเดี๋ยวก็ผอมเดี๋ยวก็ผ่าตัดหน้าตาเปลี่ยนไปหมด แต่ถ้าม่านตาเนี่ยผมว่าไม่เปลี่ยนแน่นอน คงไม่มีใครทำแบบทอมครูซแล้วก็ไปผ่าตานะตอนนี้ อันตรายดูน่ากลัวไปนิดนึง ยังไม่อนาคตถึงขนาดนั้น อยากให้ประเทศไทยนำมาใช้เหมือนกัน ทาง A-Optics บอกว่าต่อไปแล้วเนี่ยตำรวจอเมริกาครับจะเริ่มนำมาใช้ในอนาคตแน่นอน A-Optics ก็พยายามจะดันสินค้านี้ขายเข้าสู่รัฐบาลนำไปใช้ในการควบคุมนะครับ ก็ตำรวจตรวจสอบคนรวดเร็วว่องไว ถามว่าเอ๊ะนอกจากตำรวจแล้วจะเอาไปใช้ได้ได้อีก คิดกันง่ายๆครับ ผมว่านะอย่างสมมติเกิดเหตุการณ์ เรียกว่าอาจจะสึนามิตอนนั้น คนเต็มไปหมดเลย เราไม่สามารถบอกได้ว่าใครเป็นใคร ถ้าเกิดเรามีเรียกว่าเป็นข้อมูล Database ของตาของคนไปถึงเราสามารถสแกนตาได้ สแกนตาได้ใครเป็นใครอย่างไร รู้หมดเลยใส่ข้อมูลได้ ตรงนี้จะรวดเร็วมากเลยทีเดียว เยี่ยมนะเทคโนโลยีแบบนี้